เสร็จเป็นที่เรียบร้อย มาฟังเสียงครับผม ครับ สวัสดีครับพรานโด๊ะ ตอกโพธ์ดำ เมื่อคืนนี้ออกเทสตอกครับผม ตอกรุ่น PDB 650 ไพด้ามขวาน ได้ 3 แต้ม กำลังข้างหม้อ ไอฮวนๆ อยู่ครับ นี่ครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ 3 แต้ม หมายป่าอ้อย บ่แม่นหมายป่าอ้อยโดยตรงหรอกครับ เป็นป่าอ้อย เป็นป่าอ้อยแกมหญ้า หญ้าแบบคลุมพื้น ป่าอ้อยห่างนะครับ เป็นห่างๆ แบบว่าเป็นคล้ายๆ คือสิเกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ อ้อยบ่หลายครับ เป็นอ้อยบางๆ แล้วก็มันมีหญ้าแกมแน่จักหน่อยครับ พอได้ย่างเลาะเทสตอกอยู่ครับ เมื่อคืนนี่เกือบออกจากป่าอ้อยบ่ได้ หลงทาง <laughs> หญ้าเต็ม เดี๋ยวป่าหนามครับผม หญ้ามายาลาบ เบิ่งขากางเกงผมโลดจนขาดพุ้นนะครับ <laughs> ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับ ไปเทสตอกเมื่อคืนนี้ มื้อนี้ก็สิทำการเข้าอีกคู่หนึ่งครับผม เป็นรุ่น PDB 700 ครับผม รุ่นนี้เป็นงาน รองวีบวกครับ เป็นไม้ไผ่ด้ามขวาน งาน 27 ใบครับผม เอาฝากติดตามพรานโด๊ะตอกโพธ์ดำครับผม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ติดตามกันครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับ